ถึงผมจะลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองทุกตำแหน่ง และก็ลาออกจาก สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว แต่ผมก็ไม่ทิ้งการเมืองไปไหนนะครับ ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่านะครับจะทำหน้าที่ในการปกป้อง3สถาบันหลักของ แผ่นดินของบ้านเมืองก็คือสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยผมเนี่ยนะครับร่วมกับน้องๆและทีมงานเครือข่าย นะครับที่ได้แสดงถึงความจงรักภักดีปกป้องสถาบันทุกเครือข่าย เราจะรวมกันเป็นชมรมเครือข่ายปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับและจุดยืนสำคัญก็คือการสนับสนุนคนดีมาปกครองบ้านเมือง นะครับผมเองก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะ สนับสนุนนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับให้ท่านมีโอกาสกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัยนี่คือจุดยืนความตั้งใจของผมนะครับแต่ว่าเรื่องของการปกป้อง3สถาบันหลักก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับจะไม่ให้ใครมาจับจ้วงก้าวล่วงหรือคิดล้มล้างสถาบันอย่างเด็ดขาดนี่คือปณิธานอันแน่วแน่ของผมครับดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์แรมโบ้อีสานครับ